สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ mindset ในการเล่น Sword craft ว่าผมทำยังไงผมถึงได้ขึ้น rank Master แล้วก็ group Diamond นะครับ ว่าผมมีวิธีการคิดยังไงมั่งในระหว่างการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้นะครับว่ามันเป็นยังไงมั่งที่ผมเล่นมา เริ่มจากการ์ดที่สามารถปิดอีกฝ่ายได้ก่อนเลยนะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าเป็นโอดินกับอันเบิร์ตส่วนใหญ่ โดยที่โอดินเนี่ยเราลงมาเราจะ banish มอนอีกฝ่ายได้ 1 ตัว แล้วก็ตีหน้าได้เลย ซึ่งมันเหมาะกับการที่เราลงตอนที่อีกฝ่ายมีมอนแค่ตัวเดียวครับ หรือว่าจะใช้แก้ทางก็ได้ตัวนี้ แต่ว่าเรื่องนั้นเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังครับ ก็จะ banish มอน1ตัวแล้วก็ตีหน้า 4 หรือคุณจะอีโวเม็ดเหลืองหรือเม็ดม่วงก็ได้ครับ ก็จะเป็น 6 กับ 7 ตามลำดับ แต่ว่าอันเบิร์ดเนี่ยเราจะใช้กันส่วนใหญ่ตอน play point 9ครับ จะไม่ค่อยมีการเล่นตอนอยู่ช่วง play point 5ครับ เพราะว่ามันยังไม่เก่งครับ ช่วง play point 9เนี่ยมันจะตีได้ 2 รอบ แล้วก็ทำลายมอนอีกฝ่ายที่เลือดเหลือต่ำกว่า 3 ทั้งหมดครับ มันจะลดเลือด3 all board ครับ แล้วก็ตีได้2ทีถ้ากด Super Evo ก็จะเป็น 6 ครับ ก็จะเป็น6คูณ2จะเป็น 12 damage ครับ ซึ่งแรงมากถ้าอีกฝ่ายเหลือเลือดต่ำกว่า 12 นี่คือแพ้เลยครับ ต่อไปนะครับ ผมจะอธิบายวิธีการเล่นตาม curve นะครับ ถ้าเราได้เริ่มหลังแล้วเรามีถึงช่วงที่มี P point 4นะครับ เราลงเซอร์โคเนียไปเลยครับ มันจะทำให้กดดันบอร์ดอีกฝ่ายได้ดีครับ แต่ว่าแนะนำให้ก่อนที่จะถึง P point 4เราทำยังไงก็ได้ ถ้าเป็นไปได้ให้เหลือมอนในสนามอย่างน้อย 1-2 ตัวนะครับ มันจะทำให้การที่เราลงเซอร์โคเนียไปเนี่ย แล้วเรากด EVO เนี่ย มันจะได้รับ buff all board ทั้งหมดเลือด1แล้วก็ตี1ครับ มันจะทำให้กดดันบอร์ดอีกฝ่ายได้ดียิ่งขึ้นครับ แล้วก็อีก 2 ตัวที่ลงมาก็จะตีหน้าอีกฝ่ายได้ครับ ก็จะทำความเสียหายอีกฝ่ายได้อีกด้วยครับ ซึ่งการที่เราปูบอร์ดได้โหดขนาดนี้ช่วงต้นเกมอีกฝ่ายไม่มีทางเคลียร์ได้หมดเลยครับแทบจะเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าไม่ใช่แบบรูนกดหม้อดินระเบิด ก็ผมว่าก็ไม่ค่อยมีภาพครับ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่น ต่อไปนะครับ น้องโรสเนี่ย ถ้าเราลงช่วง P point 3เนี่ย เราก็สามารถลงมาแล้วก็เคลียร์มอนเจ็บอีกฝ่ายได้ครับ มันจะบังคับตายครับ มันจะสามารถรู้สึกว่ามันจะเคลียร์เบนได้ด้วยครับ เป็นการที่ดีมากเลย แล้วก็ถ้าเราลงช่วง P point 5เนี่ย แล้วเราจะได้จั่วมอนฟรีแล้วจะทำให้มอนตัวนั้นค่าไล่เหลือ0ครับ ถ้าเราได้จั่วได้ลูมินัสหรือว่าพวกเซเลียเนี่ย จะเป็นการดีมากเพราะว่าแบบเราจะได้มอนเพิ่มมาแล้วก็บังคับให้อีกฝ่ายเจ็บอัตโนมัติครับ โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองไปเสีย แล้วก็สั่งให้ลดตีครับ มันก็จะเป็นการทำลายบอร์ดมอนใหญ่อีกฝ่ายได้ครับ ต่อไปนะครับ น้องเอมิเลียกับน้องลูมินัสมากัสนะครับ น้องเอมิเลียมีความสามารถที่บอกว่าเมื่อลงจะได้จั่วการ์ดคาร์ซอส2ใบ แล้วก็ได้ P point ฟื้นมา3นะครับ ก็จะเหมือนเราเสียค่าไล่ลงน้องแค่3ครับ ถ้าเกิดว่าในช่วงที่เรามี P point 8เนี่ย เราลงน้องเอมิเลียไปก่อน มันจะฟื้นมา3ครับ มันจะเป็นจาก8ลบไป6มันจะเหลือ2ฟื้นมา3จะเป็น5ครับ มันจะทำให้เราลงมากัสได้ แล้วก็เราลงมากัสครับ มันจะเป็นการที่ทำให้บอร์ดเรา full ครับ5ตัว แล้วก็เรากด Super Evo ให้กับเอมิเลีย เอมิเลียจะเสกบอร์ดให้ทุกตัวเลยครับ ยกเว้นตัวของเขาเอง มันจะทำให้อีกฝ่ายต้องตี ตัวที่ติดหวาดอย่างน้อยตัวละ2ทีครับถึงจะตายครับ มันเป็นการทำให้บอร์ดโคตรแข็งเลยครับ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเคลียร์ไม่หมด turn ต่อไปอีกฝ่ายจะโดนเราตีตีหน้ารัวๆเลยครับ แล้วก็เจ็บมาก หรือว่าถ้าอีกฝ่ายพลาดเคลียร์แบบว่าเหลือหนึ่งเหลือแค่หนึ่งหนึ่งช่องเคลียร์ไม่หมดอะครับ เราสามารถลง Unburst ได้ครับ ช่องนั้นเพราะว่ามันเป็นชวนที่เรามี P point 8ครับ เราจะสามารถลง Unburst แล้วก็ตีหน้า 12 ได้ครับ มันค่อนข้างได้เปรียบมากเลยครับ แต่ว่าณปัจจุบันเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยจ่าย Super Evo ให้กับน้องเอมิเลียมากเท่าไหร่ เน้นเอามาจั่วมากกว่าครับ ส่วนน้องลูมินัสถ้าเกิดว่าลงช่วง P point 5ได้แนะนำให้ลงครับ เพราะว่ามันเป็นการทำให้บอร์ดเราแข็งครับ อีกฝ่ายต้องลงมอนหนักเพื่อมาเคลียร์บอร์ดเราครับ ถ้าเคลียร์ไม่ได้เนี่ย turn หน้าเราจะเหลือมอนไว้ตีหน้าอีกฝ่ายได้ครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาอธิบายว่าทำไมกิลดาเรียถึงเก่งนะครับ แล้วเราไม่ควรกักเม็ดอีโวให้กับน้องครับ น้องมีความสามารถที่บอกว่าเมื่อแรลลี่ 20 น้องจะบังคับตัวเอง Super Evo แบบนี้ ซึ่งแรลลี่หมายความว่ายังไงแรลลี่หมายถึงการที่มอนเราลงสนามครบ 20 ตัวก็จะนับเป็นแรลลี่ 20 ถ้าลงสนาม 5 ตัวก็จะเป็นแรลลี่ 5 ครับ ผมเคยลอง test แล้วว่าแรลลี่ 19 ถ้าลงน้องไปมันจะไม่นับนะครับ ต้องมี 20 ก่อนแล้วน้องเป็นตัวที่ 21 นะครับถึงจะติด โดยที่ถ้าแบบบางทีโดนอีกฝ่ายกดดันบอร์ด วิธีการที่จะทำให้เรากู้บอร์ดคืนมาได้คือให้เราลงกิลดาเรียไปเลยครับ ถ้าเรามีอย่าไปกักครับว่าแบบรอเล่นตอนที่แรลลี่ถึง 20 ครับ มันช้ามากครับ โอกาสน้อยมากๆครับที่อย่างน้อยเราจะได้เล่นช่วงที่เรามี P 8ส่วนใหญ่แม่งจะเป็นช่วง turn 10 เลยครับที่เราสามารถลงแบบแรลลี่ 20 ของน้องได้ครับ ใช้เทคนั้นได้ แนะนำให้ลงไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวแล้วเคลียร์บอร์ดเพราะว่าน้องมีเทคที่บอกว่าเมื่อ EVO จะเสก summon Sword ออกมา 2 ตัว แล้วก็ทำ damage ครับ น้องจะทำ damage ตามจำนวนซอสที่ลงบนสนามครับ ก็จะเป็นตัวละหนึ่งก็จะเคลียร์บอร์ดได้ทุกตัวลดเลือดลงไป 2 ครับ จะทำให้เคลียร์บอร์ดอีกฝ่ายได้ง่ายครับ แล้วก็ตั้งบอร์ดสวนได้ครับ แล้วก็มีอีก combo หนึ่งครับที่ผมชอบใช้เลยคือกิลดาเรียกับลูมินัส คือช่วงที่เรามี P point 8ลงกิลดาเรียครับ แล้วก็ลงลูมินัสตามไป แต่ว่าน้องกิลดาเรียเนี่ยเราต้องกดเม็ดอีโวให้เขานะครับ แล้วก็ลงลูมินัสลูมินัสจะ summon Knight มาหนึ่งก็จะเป็น Knight สองตัวที่กิลดาเรียเสกมา2 damage กับลูมินัสกับ Knight อีกหนึ่งตัวที่เขาเสกมาอีกเป็นอย่างละ1ครับก็จะเป็น4ครับ ก็จะคือฟันทุกตัว all 4 damage ครับ แล้วก็รวมกิลดาเรียที่เราอีโวมาอีกครับ ก็จะตีมอนเคลียร์บอร์ดอีกฝ่ายได้100%ครับ ถ้าจะหมดเลยครับ ต่อไปนะครับ ผมจะบอกสาเหตุว่าทำไมเราถึงเล่นซอสแล้วแพ้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะว่าการที่การ์ดบนมือเราน้อยครับ แล้วก็หมดครับ ผมแนะนำให้ลงเอมิเลียหรือโอลิเวียลงไปในจังหวะที่เราสามารถเล่นน้องพวก 2 คนนี้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการฟื้นการ์ดบนมือนะครับ มันจะทำให้เรามีตัวเล่นมากขึ้นครับ การ์ดบนมือเราหมดหรือว่าน้อยเนี่ยเราก็จะโดนอีกฝ่ายตีสวนจนแพ้ได้ครับยูเลียที่ผมนำเสนออยู่ทางขวานี้ เป็นการ์ดที่ไว้แก้เกมได้ดีครับ ถ้าแบบว่าเราลงมาถูกจังหวะอีกฝ่ายจะทำอะไรเรายากมากเลยครับ แต่ว่ายูเลียสเนี่ยมันแพ้พวก rune ครับแบบว่าการ์ดยิงหนึ่ง damage ของ rune มันสามารถฆ่ายูเลียสได้ง่ายเลยครับ หรือว่าใบอื่นพวกแบบ วิลเลียมก็ฆ่าได้ครับ มันเลยค่อนข้างแพ้ rune ครับสำหรับผม ไม่ค่อยแนะนำให้ลงสวน rune ครับ ตัวมันมีข้อเสียที่ว่าหาจังหวะลงยากครับ เพราะว่าแบบตัวมันลงมาแล้วตีอะไรไม่ได้ครับ มันให้ feel คล้ายๆกับโฮจังของดากอนคราฟครับ แต่ว่าเทคของยูเลียสเนี่ย ถ้าลงมามันจะ Spell Knight ลงไปที่ช่องอีกฝ่าย2ช่องครับ เป็นการล็อกบอร์ดอีกฝ่ายครับ แล้วก็เมื่ออีกฝ่ายลงมอนมา มันจะล็อกไม่ให้ตีได้ครับทำให้อีกฝ่ายเล่นยากครับ แต่ว่าตัวมันเนี่ยแนะนำให้ลงช่วงที่เหมือนกับคล้ายๆกับโอดินครับ คือตอนที่อีกฝ่ายเหลือมอนแค่ตัวเดียวจะค่อนข้างลงใช้ง่ายครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเมื่ออีกฝ่ายลงมอนมา มันจะทำการล็อกแล้วก็ ฮิวเลือดให้เราหนึ่งแล้วก็ ลดเลือดอีกฝ่ายหนึ่งเรื่อยๆครับ ถ้าแบบว่าอีกฝ่ายไม่สามารถเคลียร์ยูเลียสได้ อีกฝ่ายจะซวยครับ เพราะว่า turn ต่อไปเราจะมี Unburst ครับ สามารถตีหน้าอีกฝ่ายได้เลยครับ ผมแนะนำให้ใส่แค่ใบเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดที่หาจังหวะลงยากครับ แต่ว่าเก่งนะครับ เวลาเจอ mirror match ควรทำยังไงนะครับ mirror match ก็คือการเจอภาพสะท้อนของเราครับ ก็คือ Sword ครับ เพราะว่าเราเล่น Sword ครับ เอาก่อนเลยนะครับว่าถ้าเราเริ่มก่อนเนี่ยเราค่อนข้างเสียเปรียบ Sword นะครับ เพราะว่าแบบอีกฝ่ายสามารถกด play point มาลงแบบลูมินัสสวนเราได้เลยครับ เพราะว่าแบบเราแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะเคลียร์ลูมินัสได้เลยครับ เพราะว่าแบบมันลงตัวมันเองแล้วก็ลง Spell Knight เสก Knight มาหนึ่งตัวครับ เอ็มที่เราก็แค่ลงตัวติด Bane มาตี trade ลูมินัสให้ตายครับ แต่ยังไง turn ต่อไปเราก็โดนตีหน้าหนึ่งครับ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็โดนตั้งบอร์ดสวนเรื่อยๆครับ มันค่อนข้างยากครับที่อยากแก้ทางซอสกันเองนอกจากอีกฝ่ายเขามือเน่าครับ แถมช่วง P point 4เนี่ยอีกฝ่ายสามารถลงเซโคเนียมากดดันบอร์ดเราได้ครับ เพราะว่าช่วง P point 4ของเราเนี่ยยังไม่สามารถลงเซโคเนียได้ครับ เพราะว่ายังกดเม็ดอีโวไม่ได้ครับ แต่อีกฝ่ายช่วงขึ้น P point 4เขากดได้ครับ เขาจะได้เปรียบเราครับ แล้วก็ถึงช่วงกลางเกมหรือ late game เขาก็จะมี P point ใช้อีกครับ เพราะว่าแบบเกมรีให้ครับ ช่วง super evo ครับ จะทำให้เราค่อนข้างเสียเปรียบมากครับ รับมือซอสที่ได้เริ่มหลังยากครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาแชร์เทคนิคให้นะครับว่าเล่นซอสยังไงดี ตอบถ้า turn ที่มี point 2บางครั้งถ้าเราจั่วไม่ได้ลูมินัสผมแนะนำให้ลง Princess ไปนะครับ ถ้าลง Princess ไปเขาจะติด Ambush ครับ แล้ว turn ต่อไปให้เราลง Silent Maid เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลง Silent Maid แล้วก็แปลว่าเราสามารถให้ Princess ตีได้ครับ ถ้าเรา Princess ไปตี trade อีกฝ่ายนะครับ น้อง Silent Maid damage กับเลือดจะไม่ลด1-1ครับ เพราะว่าเทคของเขาเขาจะไม่ลดนะครับ เพราะว่าผม test แล้ว มันจะไม่กลับเป็น2-2นะครับ แล้วก็ยังติด Bane อยู่นะครับ ต่อให้น้อง Princess ตายนะครับ ต่อไปนะครับ sniper ผมแนะนำให้ยิงมอนเลือด5นะครับ มอนเลือด5ที่ยิงแล้วคุ้มก็จะเป็นพวกแบบแอนนะครับ ให้แบบลงไปแล้วยิงแอนเลยครับ เพราะว่าแบบบางทีอีกฝ่ายเขาลงแอนมาแล้วเขา trade ครับ แอนจะเป็นแบบถ้ากดอีโวก็จะเลือด6ครับ ยังไงเขาก็ trade ครับ ไม่ทำให้เหลือเลือดน้อยกว่า5ครับ แล้วก็ trade ฆ่าไปเลยครับ หรือว่าพวกแบบอลากาวีก็ได้ครับ ได้เปรียบมากเลยครับ ต่อไปนะครับ น้องปืน น้องตัวนี้เนี่ยมันจะสุ่มยิง damage 1-1ใส่มอนอีกฝ่ายครับ2ตัว แต่ว่าผมแนะนำให้ยิงใส่พวกมอนคลาส Abyss นะครับ เพราะว่ามันจัดการพวกแบบ Abyss สายบุกไวต้นเกมโหดมากเลยครับ ถ้าจั่วได้ช่วงต้นเกมผมแนะนำให้เก็บไว้ครับ ถ้าในกรณีที่เราเจอ Abyss ครับ ต่อไปนะครับ การที่ทำให้เราเล่นง่ายนะครับ ก็จะมีการ์ด Play Point 2ที่เมื่อถึงช่วง Play Point 4มันจะทำให้ยิงได้ 3 ตัวนะครับ ยิงตัวที่มีเลือด4นะครับ แบบสุ่ม อันนี้เป็นการเคลียร์มอนหมู่อีกฝ่ายได้ดีครับ ถ้าอีกฝ่ายลงมอนมาแล้วมีประมาณ3ตัวครับ ให้แนะนำให้ใช้เลยครับ ได้เปรียบมากครับกิลดาเรียนะครับ ตัวนี้รู้กันอยู่นะครับว่าเคลียร์บอร์ดโหดแค่ไหน ฟันเลือดอีกฝ่าย 2 ทุกตัวครับ เมื่อกด EVO น้องเซเลียนี่ผมแนะนำให้ใช้กับพวก Abyss นะครับ ได้เปรียบมาก โอดินเนี่ย มันสามารถ banish อีกฝ่ายได้ แนะนำให้ใช้กับวิลเบิร์ดของเฮเว่นนะครับ มันจะได้เปรียบ ส่วน sniper เนี่ยไว้ยิงพวกทุกตัวเลยครับ แต่ว่า deck เราไม่ค่อยมีการที่ทำลายครับ ถ้าเกิดว่าเจอ dragon เนี่ยให้ยิงพวกมังกรเลยครับ พวกแบบฟอร์เต้นี่ยิ่งดีครับ ผมขอเสริมนิดนึงเกี่ยวกับเซอร์โคเนียนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มหลังเราจะเก็บเซอร์โคเนียก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเริ่มหลังเนี่ยเราสามารถกด EVO ได้ครับ แต่ว่าถ้ามือแรกนี้แล้วแต่เลยครับว่าจะเก็บหรือไม่เก็บครับ เป็นไงบ้างครับเกี่ยวกับการที่ผมอธิบาย mindset ของผมเกี่ยวกับการเล่น Sword ยังไงให้ขึ้น rank Master นะครับ แล้วก็อยู่กลุ่ม Diamond นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด sub ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากครับขอบคุณครับ